สวัสดีครับผมสวัสดีตอนแรกครับผม ออกมาดักปลาไหลคือเก่าแล้วครับผมนี่แหละครับไม้ข้างหลังครับพกๆนี่ครับ มาสองรอบแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สามครับผม กับบุรุว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับรอบนี้ถือมาแปดหลังครับผมเมื่อนี้เหยื่อสูตรเด็ดเหมือนเดิมครับผม เหยื่อใส่เดือนเนาะครับเนาะดินโคลนปวกแล้วก็ อีกสองสามอย่างนะครับกะค่อยรุ่นค่อยชมน้ำกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนครับจังใดกะค่อยรุ่นที่เดียวมื้อเช้าเลยครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม ออกดูที่ดักปลาไหลครับผม เช้าวันพุธครับวันนี้ ขอให้มีความสุขสมหวังทุกคนเด้อครับผม สวัสดีครับผมทักทายสวัสดีตอนเช้าๆนะครับเนาะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบเจ็ดครับผม เสาร์วันพุธนะครับเนาะ พาท่านผู้ชมบอกมาดู อ่ากับดัก อีจูดักปลาไหลครับผม ใส่แบบแปดหลังเนาะครับเนาะ ก็ใส่บ่ไก่บ้านไก่ หม่องอยู่ปานใดดอกครับประมาณอยู่จักสองกิโลนะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับรอบนี้เป็นไม้เก่าไม้เดิมครับผม ไม้ที่เคยมาใส่อ่าช่วงนั้นตะกี้เป็นป่ากับโพดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นตัดแล้วนะครับ ก็ลองมาใส่อีกลองเบิ่งนะครับตะกี้โหกมากเลยครับผม รอบก่อนผมไปใส่อยู่พุ่นครับ อีกแกงหนึ่งอยู่ทั้งพุ่นนะครับผม ที่ได้สองรอบนะครับก็ถือว่าหมานอยู่นะครับรอบนี้ก็อยู่ข้างนอกนะครับผมกับบุรุว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับผมไปดูน้ำกันครับผมแปดหลังครับ นี่แหละครับสภาพไม้ครับผม โคกๆนั่นแหละครับปลาหญ้าหวานครับผม ปลาหญ้าหวาน หาอยากหากินเนาะครับเนาะสู่ชีวิตกันไปจะมีความหมานหรือเปล่านะครับรอบนี้ ลุ้นน้ำกันครับผม ไปครับผมหลังแรกครับ หลังแรกเนาะ โอ้ ได้ มิสซีรีครับผม ห้อยก้นใส่เต็มเลยครับผม ห้อยก้นใส่หลายครับผมยางจน หญ้าลูกลงเบิดนะครับผม โอ้ หาอยากหากินคือว่าแหละครับสู่ชีวิตกันไปเนาะครับเนาะ ได้ก็ถือว่าหมานบ่ได้ก็ถือว่า โมหมาน หาไม่นะครับ สู่ชีวิตกันไปครับคนชนบทก็ได้หาอยากหากินแบบนี้แหละครับผม ได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับเนาะ ไปดูรุ่นกันเรื่อยๆครับผม จะมีความหมาน เกิดขึ้นซ้ำใดนะครับ ไปดูหลังต่อไปครับผม ขอบคุณเด้อครับผม ที่บ่ลืมหนุ่มอุบลคนสระแก้วนะครับเนาะช่องเดิมก็ได้ ช่องเดิมก็ เขาบ่ได้แล้วครับสมัครช่องใหม่ครับผม ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ พี่ปานาอายัง มาติดตามอยู่นะครับก็บ่หลายปานใดดอกครับยี่สิบ ประมาณยี่สิบหกคนนะครับตอนนี้นะครับณช่วงนี้นะครับผม เอาหลังที่สองครับผม หลังที่สองครับ โอ้ยมิดซีรีครับผม โอ้หมานครับผมหมาน สองหลังผ่านไปแล้วครับผม บ่ทันได้ยักตัวเลยครับ เอาเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับผม ไปหลังสามครับผม หลังสามกับบ่ถือครับผม สงสัยปลาไหลบ่มีแล้วครับเบิดแล้วคนหากินหลายครับผมทั้งใส่เบ็ดทั้งใส่อีจูทั้งใส่บังลั่นครับผม หมายมันไกลบ้านนะครับติดบ้านครับมีบ้านแถวนี้ครับโซนนี้เบิดเลยครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยครับผมแปดหลัง แต้มมากแล้วครับผม นี่ครับ คือว่าใส่ได้ครับผมสมัครคูณนะครับ หนึ่งแต้มนะครับผม เอาเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับผมหมานแล้วหมานแล้วไปครับผมลุ้นไปเรื่อยครับ แปดหลังเพิ่งได้ สี่หลังครับผม สี่หลังผ่านไป แต้มกลับมาแล้วนะครับแต้มหนึ่งแล้วครับผม นะครับสภาพไม้พี่น้อง ว่าเนี่ยเก็บผักบุ้งอยู่นี่แหละครับไปเดี๋ยวหลายอยู่ครับผักบุ้ง ลุยน้ำครับผม ลุยน้ำลุยน้ำ เอาลุยน้ำกันครับผมหลังนี่เป็นไง โอ้เสียงปลา โอ้หลังนี้ก็มิสซีรีครับผม บ่มีหยัง ไปไปดูอีกครับผมสามหลังครับผมหลังหนึ่งจะ ใส่อยู่คลองนะครับคลองใหญ่นะครับผมเมื่อวานนี้ มันเหลือหลังหนึ่งก็เลยเอาไปใส่คลองใหญ่ไว้นะครับไปดูน้ำกันครับผม เดี๋ยวเก็บผักบุ้งจังน้อยกันครับผม เห็นแล้วก็อดบ่ไหวนะครับเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งน้ำท่วมครับผม พึ่งฟื้นขึ้นได้นะครับ หยอดจะยิกๆเนี่ยจังน้อยนะครับผม ครับผักบุ้งเฮา ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับมารับชมคลิปของหนุ่มอุบลคนสระแก้วนะครับช่องเดิมครับผม เปลี่ยนจากช่องเดิมเป็น หนุ่มอุบลคนชอบหากินนะครับเนาะ หากินได้บ่ได้ก็ไปที่เก่าครับผม เพื่อเลี้ยงครอบครัวเพื่อปากเพื่อท้องนะครับช่วงนี้ก็เป็นอย่างยากในจักหน่อยอยู่นะครับ ภารกิจ ก็หลายนะครับผม เป็นงานประจำครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับเนาะก็ ยามแลงก็เดี๋ยวแล่นไปซื้อของ ขายให้ แม่บ้านนะครับแม่บ้านก็ขายของนะครับเป็นอาชีพขายของนะครับเนาะ มันก็บ่ค่อยมีเวลาจะไปหาอยากหากินบันไดก็ จะได้ก็ ฝากช่องให้เด้อครับผม ข้าวโพดครับผมเอาไว้ เจอเจอหนูนะครับดักหนูครับผม ข้าวโพดไร่ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นะครับผม เป็นป่าข้าวโพดครับข้าวโพดเพิ่นเกี่ยวเบิดก็เก็บไว้ ดักหนูนะครับเนาะเพื่อ มีหม่องมีหมายนะครับก็จะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมคือเก่าครับผม ไปดูอีกสองหลังอีกสามหลังครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งได้แต้มเดียวนะครับเนาะ หลังนี้หกนี่จักหน่อยครับผม บุกป่า ลุยป่า โอ้ เป็นคือห้อยคนเขามาแท้ยามขึ้นพี่น้องมาส่องมาแย่งอีหยังหรือเปล่า มันหายแล้วบ่ จู่ผม โอ้ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ลุ้นน้ำกันครับหลังนี่ โอ้ บ่เข่าครับ อันนี้เป็นอีจูที่สร้างมาใหม่ครับผม นี่ครับง่าเพื่อน บ่เข่าคือกันครับผม ไม้นี่ ปลาไหลบ่มีแล้วครับผมคน ไก่คนคนหากินนะครับเนาะ อุ๊บอุ๊บ ไปลุ้นกันต่อไปครับผม ไปครับผม อยู่นี่อีกหนึ่งหลัง ในป่านี่แหละครับ อ่าเป็นจังไดเนาะหลังนี้ หมานบ่หรือจังได ลุ้นน้ำกันครับผม อืม หนึ่งแต้มครับผม เอา ซ้ำมาคูณนี่ครับ เอาก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วครับผม ไป ดูอีกหลังหนึ่งครับผมอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างคลองนะครับเนาะ ไปดูหลังสุดท้ายครับผม ข้างคลองใหญ่ครับผม คลองใหญ่ครับนี่ คลองวังจิกครับผมติดถนนครับ ซีเรียสนะครับผม เส้น จันทบุรีสระแก้วนะครับผมอยู่ระหว่างคลองหินปูนนะครับเนาะ เอาหลังสุดท้ายครับผม หลังใดหลังนี้สุดท้าย โอ้หมานอยู่ครับผม นี่ครับซ้ำมาคูนครับผม ถือว่าใส่ได้ครับผม บ่ใหญ่บ่น้อยนะครับเนาะกับพ่อได้โอเคอยู่ครับสามตัว เอา ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามเด้อครับผม คลิปนี้จบไว้แค่นี้เนาะครับเนาะเอาแบบบรรยากาศบรรยากาศ อ่าข้างคลอง ฝากท่านผู้ชมนะครับก่อนจากลากันนะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานของหนุ่มอุบลเด้อครับผมว่า อ่าผลงานที่เป็นยังไงนะครับผิดพลาดประการใดก็ติเตือนเข้ามานะครับเนาะคอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจครับผม ไปครับผมเดินทางกลับบ้านครับผมจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเบิ่งคลิปจบแล้วก็ได้ก็ขอให้มีความสุขสมหวังทุกคนเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปครับผมเอามื้อนี้ก้าวเข้ามาสวัสดีครับ